สวัสดีครับพี่อาร์ตครับ
สวัสดีครับ
ครับได้ยินผมนะครับพี่
ได้ยินครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดตัวรายการก่อนนะครับพี่
โอเค ได้เลย
โอเคครับสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติและพี่ๆชาว CSI ทุกๆท่านนะครับผมอาร์มทิวัฒน์ชุติพัฒน์วันนี้จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการ CSI Live ในค่ำคืนนี้นะครับในคืนนี้เราก็จะพบกับคุณกวิน พงษ์พันธ์เดชานะครับ CEO และผู้ร่วมก่อตั้ง Bitazza.com นะครับกับหัวข้อที่มีชื่อว่าคุณสมบัติเหรียญ AltCoins ที่ควรมีนะครับถ้าพี่อาร์ตพร้อมแล้วขอเรียนเชิญพี่อาร์ตบรรยายได้เลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับที่เชิญมาวันนี้ก็ ยินดีที่จะมาพูดคุยนะครับ เรื่องของคุณสมบัติต่างๆที่นักลงทุนควรจะต้อง รู้นะครับ ในการที่จะเลือกลงทุนในเหรียญ altcoin อย่างแรกเนี่ยผมอยากที่จะเปิดโดยการแยกก่อนแล้วกันนะครับว่าไอ้ altcoin เนี่ยจริงๆแล้วนิยามมันคืออะไร altcoin เนี่ยก็คือเหรียญ cryptocurrency ที่ ไม่ใช่ Bitcoin แล้วกันนะครับ เพราะว่า Bitcoin นี่เป็นตัวแรก ก็ถือว่าเป็น king นะครับ ก็ทุกคนก็จะบอกว่าไอ้ที่ทุกอย่างที่ไม่ใช่ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าเป็น alternative หมดเลยนะครับ ทีนี้ ทำไมเราถึงต้องมาดู altcoin ทำไมมันมี property ที่ Bitcoin ไม่มีนะครับ อย่างแรกเนี่ยผมอยากที่จะคุยเรื่องของ asset categorization ก่อน คือเรามาแบ่งในหมวด ของพวกสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ว่ามันมีส่วน มีแบ่งอะไรบ้าง ซึ่งไอ้ mental model เนี่ยที่ทางผมใช้ส่วนตัวเนี่ย ก็คือ ทุกๆ asset เนี่ยทุกๆสินทรัพย์ดิจิทัลแล้วจริงๆในโลกนี้เลยนะ มันจะแบ่งออกมาได้หลักๆ 3 ประเภทนะครับ ประเภทที่ 1 ก็คือเป็น store value นะครับ ก็อย่างเช่นพวกทองคำหรือพวก real estate หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มัน เป็นเหมือน store value อะครับที่มันจะมูลค่าของมันเนี่ยจะไม่ด้อยค่าไปตามกาลเวลานะครับ อย่างพวกถ้าเราไปลงทุนในพวกเนื้อหมูอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ store value เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เน่าละใช่ไหมครับ อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็น consumable กับพวก commodity นะครับ ก็คือแบบเหมือนเราต้องบริโภคมันเราต้องใช้มันก็คือพวกเนื้อหมูแล้วเป็นพวกน้ำมันที่เราต้องใช้มันพอเราใช้ปุ๊บมันก็หมดไปใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพวก consumable ทีนี้ประเภทที่3มันพวก capital asset นะครับ ก็เป็นพวกที่เช่นพันธบัตรและเป็นพวกหุ้นนะครับที่มันปันผลมี cash flow มีอะไรอย่างนี้นะครับ ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะว่าอยากที่จะให้ เห็นภาพว่าจริงๆแล้วในโลกคริปโตเคอเรนซีเนี่ย มันสามารถที่จะแบ่งไอตัว digital asset เนี่ยออกไปได้เป็นประเภทพวกนี้เหมือนกันนะครับ อย่าง Bitcoin เองเนี่ยจริงๆก็ถือว่าเป็น store value ไปเลยนะครับ เพราะว่า narrative ตอนนี้ที่ทุกคนพูดถึงก็คือเรื่องของ digital gold นะครับ
ครับ
เรื่องของ macroeconomics ว่าโอเคตอนนี้ตลาดทั่วโลกมีการ ทำ QE มีการพิมพ์เงิน supply เงินเยอะในตลาดก็เลยต้องมีการ hedge ความเสี่ยงเรื่องของอัตราเงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยในระยะยาวทองคำก็เป็นตัวหนึ่งที่คนก็ส่วนใหญ่จะชอบเข้าไปลงทุนนะครับเพื่อที่จะ เก็บมูลค่าเป็น store value real estate เองก็เหมือนกัน จริงๆ real estate เป็นทั้ง capital asset แล้วก็เป็นทั้ง store value ถูกไหมครับเพราะว่าเราเอาเงินไปลง real estate ที่ดินของเรายังไงก็ ผ่านเวลาการเวลาผ่านไปมันก็ยังจะมีค่าอยู่แถมเก็บค่าเช่าได้ด้วยมันก็เป็น capital asset เหมือนกันนะครับ ทีนี้ พอเรา วางพื้นตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ลองมาดูกันนะครับว่าอย่างแรกเนี่ยคุณสมบัติที่ดีของเหรียญเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าใจมันเราต้องรู้ก่อนว่ามันคืออะไรนะครับผมยกตัวอย่างอย่าง Ethereum ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่สร้าง smart contract มันต่างกับ Bitcoin ตรงที่ว่าแทนที่เราจะสร้าง เขาเรียกว่าเป็นระบบที่ทำให้คนส่งเงินส่งมูลค่าได้เนี่ยให้สู่กันและกันเนี่ยมันกลายเป็นว่าเราสามารถเขียนโค้ดคอมพิวเตอร์แล้วก็ให้คนที่ระบบกลางเนี่ย ที่ นักขุดนักทำนักยืนยันธุรกรรมมาเจอกันเพื่อที่จะทำธุรกรรมในบางอย่างเนี่ย มันก็ทำให้ Ethereum เนี่ยจริงๆมันก็เป็น แพลตฟอร์มตัวหนึ่งที่ generate cash flow ได้นะครับอย่างตอนนี้เรื่องของ DeFi เนี่ย คนที่สร้างเหรียญขึ้นมาเนี่ย บางเหรียญมันแทบจะมี dividend ได้เลยนะครับผมยกตัวอย่าง Uniswap สร้างบน Ethereum อีกทีหนึ่งเนี่ย มันสร้างแพลตฟอร์มให้คนสามารถที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนเหรียญกันได้บน smart contract แล้วการที่คนซื้อขายกันเนี่ยเขาต้องจ่ายค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมเหล่านี้เนี่ย ส่วนหนึ่งมันก็จะเข้าไปอยู่ใน pool ใช่ไหมครับ นักลงทุนก็สามารถที่จะได้เขาเรียกว่า upside ของการที่คนมาเทรดเยอะมีค่าธรรมเนียมเยอะอย่างผมดูตัวเลขของ Uniswap ล่าสุดเนี่ย30 วันย้อนหลังเนี่ยค่าธรรมเนียมนี่ก็ปาเข้าไปแบบเป็นร้อยล้านเหรียญเลยนะที่คนยอมจ่ายเพราะฉะนั้นมันสร้างมูลค่าเพิ่ม ในอนาคตถ้าเราเป็นเจ้าของโปรโตคอลนี้แล้วเราไปเป็นส่วนหนึ่งของโปรโตคอลเนี่ยเราก็อาจที่จะมีการ expect ได้ว่า future cash flow มันจะเป็นเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมองว่าเป็น capital asset อย่างหนึ่งใช่ไหมครับ อย่างEthereum เองเนี่ยซึ่งมันเป็น บล็อกเชนที่ ทำให้ไอ้ทั้งหมดนี้มันเป็นไปได้เนี่ย เวลาเราทำธุรกรรมต้องจ่ายค่าแก๊สก็คือค่าธรรมเนียม
ครับ
ทางผมเองก็จะมองว่าโอเค Ethereum เนี่ยมันก็เป็นคล้ายๆกับ digital oil ถูกไหมครับเพราะว่าเวลาเราใช้มันเนี่ยเราต้องเหมือนเวลาเราขับรถเราต้องใช้น้ำมันอันนี้เราจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วเราจะทำธุรกรรมอะไรบน Ethereum เนี่ยเราก็ต้องจ่ายค่าแก๊สเพราะฉะนั้นมันก็เป็น consumable อย่างหนึ่งนะครับ จริงๆเทรนด์หนึ่งที่ตอนนี้คนก็ติดตามกันค่อนข้างมากเนี่ยใน Ethereum เนี่ยก็คือเรื่องของ EIP 159 EIP เนี่ยมันย่อมาจาก Ethereum Improvement Proposal Code name คือ 1559 นะครับไอ้รหัสมันเนี่ย มันเป็นการ ที่นักพัฒนาซอฟต์แวร์ของ Ethereum เนี่ยมารวมตัวกันแล้วก็มาวางแผนว่าเราจะเอาไอ้ตัวโทเค็น Ethereum เนี่ย ไป burn นะครับทุกครั้งที่มีคนทำธุรกรรมมันก็จะคล้ายๆกับเหมือนน้ำมันนะครับเวลาเราใช้น้ำมันขับรถไปปุ๊บน้ำมันที่ถูกใช้แล้วเนี่ยมันก็จะ เขาเรียกว่ามันก็จะหายไปจากระบบถูกไหมครับมันก็ไม่สามารถที่จะขุด ขึ้นมาง่ายๆมันก็จะหมดไปอันนี้ก็ทำให้ Ethereum เป็นเหมือนน้ำมันนะครับก็จะทำให้มันเป็น commodity ไปด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของ ไอตัว collateral อ่ะเวลาเราทำธุรกรรมบน Ethereum เนี่ยเราก็ต้องใช้ Ethereum เนี่ยมาวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน นะครับ
อืม
ไอตัวหลักทรัพย์ที่มาวางค้ำประกันเนี่ยมันก็ เป็นเปรียบเสมือนไอตัว store value เพราะมันเป็นเหมือนแบบสื่อกลางในการทำธุรกรรมนะครับถ้าคนติดตาม DeFi เนี่ย ครั้งที่แล้วที่ผมมาพูดเรื่อง DeFi Decentralized Finance เนี่ย จะรู้ว่า ไอตัว DeFi เนี่ย มันหลักคิดของมันคือเราจะสร้างระบบยังไงให้คนเนี่ยเอาเงินที่ตัวเองมีไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์อะไรก็แล้วแต่ Ethereum หรือว่าจริงๆ Bitcoin ก็เองก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันเอาเข้ามาวางเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันเพื่อที่จะกู้เงินใช่ไหมเหมือน แทนที่เราจะไปขายเพื่อเอาเงินเราก็อาจจะแบบอยากจะมี upside เก็บไว้และอยากจะ leverage position ของเราแล้วก็แล้วแต่เนี่ยเราก็เอาเงินมาวางแล้วก็ได้ leverage ไป มันก็เลยทำให้ asset พวกนี้มี utility ที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับจริงๆผมชอบเปรียบเทียบกับปี 2017 เพราะว่า 2017 เนี่ยจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงคือทุกอย่างที่ เราทำกันบนบล็อกเชนคือการระดมทุน นะครับ
ครับ
การระดมทุนก็คือการเอาโทเค็นเนี่ยออกเหรียญใหม่แล้วเหรียญใหม่มาก็ยังไม่ได้มี use case ไม่ได้มีอะไรเลยมันไม่ใช่คือ category ของมันเนี่ยมันไม่ใช่เป็น asset ที่ลงทุนได้มันไม่ใช่ capital asset ที่จะเกิด cash flow เลยมันไม่ใช่ store value แล้วมันก็ไม่ใช่ consumable เพราะฉะนั้นมันไม่
อืม
investable มันไม่มี value อะไรที่เราจะพอมี mental model ที่จะบอกว่าโอเคอันนี้มัน invest ได้แล้วเราควรจะ valuation ของมันเนี่ยมันจะควร พึ่งขึ้นอยู่กับหลักคิดอันไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งคือถ้าเกิดว่าในมุมมองของนักลงทุนเนี่ย ถ้าผมไม่สามารถที่จะอธิบายได้ว่ามันไปตกอยู่ใน1ใน3เนี่ย ผมก็คิดว่ามันเป็นอะไรที่อาจจะไม่ make sense ที่จะลงทุนนะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆคืออย่างช่วง 2017 มันจะมีเรื่อง มีเหรียญออกแบบ Cupcake Coin คือสร้างโทเค็นตัวหนึ่งขึ้นมาเพื่อที่จะมาซื้อคัพเค้กอ่ะ ทีนี้คำถามก็คือถ้าเกิดคุณจะเอาตัวนี้มาเป็นสื่อกลางในการใช้คัพเค้กทำไมไม่ใช้เงินดอลลาร์ทำไมไม่ใช้เงินบาทหรือทำไมไม่ใช้บิตคอยน์หรือใช้อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นกันที่ใช้กันอย่างแพร่หลายอยู่แล้วถ้ามันจะเป็นแค่ payment ถูกไหมครับ ทำไมต้องสร้างเหรียญใหม่ขึ้นมาเพื่อที่จะ ทำแค่นี้แล้วมูลค่าของมันก็ถูก scope มันก็จะถูกจำกัดมากๆใช่ไหมมันอาจจะไม่ได้มีเหตุผล มากพอหรือว่าที่เราจะไปลงทุนกับมันได้ใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้เหรียญพวกนี้มันก็เลยไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับอันนี้ก็จะกลับมาที่หลักคิดของ เรื่องการดู velocity ของโทเค็น อ่ะ ไอ้ velocity คืออะไร velocity เนี่ยคือspeed หรือว่าความถี่ในการใช้โทเค็นตัวนั้นเนี่ยในการทำธุรกรรม นะครับคือถ้าเกิดว่าผมอยากจะทำธุรกรรมซื้อคัพเค้ก แล้วผมต้องเอาเงินบาทมาแลกโทเค็นคัพเค้ก แล้วผมก็เอาโทเค็นเนี้ยไปซื้อคัพเค้ก ไอคนที่ได้รับโทเค็นผมไปที่เขาเป็นเจ้าของร้านคัพเค้กเนี่ยอย่างแรกที่เขาทำส่วนใหญ่แล้วก็คือขายกลับมาเป็นเงินบาท ถูกไหมครับหรือว่าขายกลับมาเป็นเงินดอลลาร์ที่เขาอยากจะเก็บหรือเป็นบิตคอยน์ที่เขาอยากจะเก็บ เพราะฉะนั้นเนี่ย velocity มันจะสูงมากหมายความว่า ได้รับมาปุ๊บแล้วปล่อยเลยไม่มีแรงจูงใจให้มีการถือในระยะยาวเพราะว่ามันไม่ได้มี value ไปมากกว่าการเป็นสื่อกลาง นะครับ ถ้า token velocity เนี่ยมันสูง ก็หมายความว่าตัวมูลค่าเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเก็บอยู่ในโทเค็นได้ก็ทำให้เหรียญเนี้ย ต่อให้มีธุรกรรมเยอะต่อให้มีการหมุนเวียนเยอะก็อาจจะไม่ได้แปลว่ามันมีมูลค่านะครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมอยากจะลองมา ชวนให้คิดดูนะครับว่ามัน make sense หรือเปล่า นะครับ อย่างต่อไปเนี่ยสิ่งที่อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าสำคัญมากคือเรื่องของทีม เวลาเราลงทุนในเหรียญอย่างเงี้ยอย่างแรกเราต้องรู้ก่อนที่มาที่ไปของทีมที่สร้างเหรียญเนี่ยคือใคร
ครับ
เขามีแรงจูงใจแบบไหนเขามีrecord แล้วเขามีประวัติในการทำอะไรมาแล้วบ้างนะครับ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาเป็นคนที่ เคยทำอะไรมาก่อนเขามีชื่อเสียงในวงการหรือเขามี เขาเรียกว่ามี reputation อะไรบางอย่างเนี่ยการที่อยู่ดีๆเขาจะมา หลอกนักลงทุนเพื่อเอาเงินหรือว่าปิดโปรเจกต์หนีอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งต่ำถูกไหมครับถ้ายิ่งแบบมี VC มา back หรือมีอะไรกันแล้วแต่เนี่ยมันก็จะทำให้มีความน่าเชื่อถือสูงขึ้นนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามี VC back แล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับมันมีโปรเจกต์หลายอย่างที่ไม่มี VC back ไม่มี ทีมก็ anonymous เหมือนกันไม่มีตัวตน ก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันเช่นอย่าง Bitcoin เนี่ยตัวแรกเลยนะครับไม่ได้มีคนมา back เลย แต่ก็ หลายๆโปรเจกต์ที่มันทำอย่างนี้มันก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียเขาจะปิดบริษัทหนีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปเริ่มใหม่ได้นะครับก็ไม่มีใครมาด่าเขา เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่ามีหลายโปรเจกต์ที่ไม่มีfounder ที่ไม่ได้เปิดเผยชื่อแล้วก็ ปิดตัวหนีไปเยอะค่อนข้างเยอะยิ่งช่วงนี้มีการทำ yield farming ค่อนข้างเยอะนะครับคนที่ติดตามข่าว yield farming จะเห็นว่า มีการสร้างโปรเจกต์ใหม่ๆ pool ใหม่ๆที่จะมา การันตีผลตอบแทนเป็นพันๆเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยแล้วเราเอาเงินเข้าไปปุ๊บเราก็ไม่รู้ว่าไอ้คนที่ทำเนี่ยเป็นใคร มีความเสี่ยงแบบไหนนะครับวันดีคืนดีอยู่ดีๆจะมีการปิดโปรเจกต์หนีไปเลยแล้วเอาเงินไปเลยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันก็มีความเสี่ยงตรงนี้นะครับเรื่องการลงทุนตรงนี้ก็ต้องดูผมให้ความสำคัญกับเรื่องทีมมากนะ ถ้าเกิดว่าทีม แรงจูงใจมันไม่เพียงพอต่อการสร้างมูลค่าเพิ่มระยะยาวเนี่ยผมจะระวังเป็นพิเศษเลย นะครับ อีก point หนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญก็คือเรื่องของ community นะครับชุมชน
อืม
คนที่ โปรเจกต์ที่มันดีส่วนใหญ่มันจะมีเรื่องของ narrative ที่ดี คือมันมี story อะไรบางอย่างที่ทำให้คนกลุ่มหนึ่งเนี่ยมันมารวมตัวกันแล้วก็มาสนับสนุนเหรียญมัน นะครับ ผมยกตัวอย่างง่ายๆเลย Bitcoin เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดเลยของเรื่อง community แข็งแกร่งมากนะครับผมมองว่ามันแทบจะเป็นศาสนาไปเลย คือมันเป็นเหมือน Maximalism คือมันมีคนที่เป็น maxi แบบ เชื่อว่า Bitcoin ควรจะเป็น the only coin ควรจะเป็น ไม่ควรจะมีเหรียญอื่นเลยด้วยซ้ำเพราะว่า Bitcoin คือเป็นเหมือนมีความบริสุทธิ์ ที่สุดเรื่องของ decentralization เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ก็ว่ากัน แต่เพราะเหตุนี้แหละมันถึงทำให้ Bitcoin นะมีความแข็งแกร่งมากเพราะว่า เวลาคนหลายๆคนเชื่อในแบบเดียวกันเนี่ย แล้ว เขาเชื่อมันจริงๆแล้วเขาก็ไปเผยแผ่ความเชื่อนี้กับ คนอื่นๆมันมี power ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมาก story เล่าไปในทางเดียวกันมันก็คือเป็นการเขาเรียกว่าเป็น social coordination นะก็คือเป็นการทำให้คนหมู่มากสามารถเดินไปในทิศทางเดียวกันได้ใน story เดียวกันได้แล้ว community ก็แข็งแกร่งสนับสนุนมัน มันก็เลยทำให้ value ไอ้มูลค่าของเหรียญเนี่ยมันไม่มีมันยากที่อยู่ดีๆมันจะแบบหมดค่าไปดื้อๆเลยนะครับเรื่อง community เลยเป็นเรื่องที่สำคัญมากจะสังเกตได้เลยว่าไอ้โปรเจกต์ดีๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์อะไรก็ตามเนี่ย community จะแข็งแกร่งมาก อีกตัวหนึ่งที่แข็งแกร่งมากก็อย่าง Ethereum นะครับก็มีคนที่เชื่อมากๆใน Ethereum คือเสน่ห์ของบล็อกเชนเนี่ยมันคือ มันเป็น open source code โค้ดของมันเนี่ยเป็นเหมือนประเทศประเทศหนึ่งที่เป็นรัฐมีรัฐธรรมนูญคอยกำกับอยู่ว่ากฎของประเทศนี้จะทำอะไร Bitcoin ก็คือเป็น21ล้าน Bitcoin มีจำกัดใช่ไหมครับ แล้วก็ มีการขุด Bitcoin แบบนี้มีความปลอดภัยแบบนี้ ทีนี้การมันก็จะมีคนกลุ่มที่ไม่เชื่อเหมือนกันแล้วก็บอกโอเคเราจะไปเปิดประเทศใหม่ เราก็เอาโค้ดไอ้ตัวเนี้ยไปเปิด แล้วก็ไป run มันอย่าง Ethereum ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แบบเราสร้างโค้ดใหม่ขึ้นมาแล้วก็สร้างบล็อกเชนใหม่ขึ้นมาดึงให้คนเข้ามาอยู่ในประเทศเรานะครับ ยิ่งถ้าเกิดว่าเรื่อง story หรือ narrative มันได้อะคนมัน อินกับเรื่องนี้อินกับ story แบบนี้ชุมชนมันก็เกิดคนเข้ามาสนับสนุนมีความยั่งยืนมากขึ้นนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างว่าเรื่อง community ก็เลยเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้กลับมา หลังจากที่มี community แล้วมันต้องมีเทคโนโลยีด้วย ถ้า <laughs> เกิดว่ามีแต่ community แต่ไม่มีเทคโนโลยีมันก็เท่านั้นถูกไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมาดูว่าโอเค ไอ้โปรเจกต์เนี้ย มันทำอะไรกันแน่
ครับ
แล้วมันมีเหตุผลที่แล้วมันจำเป็นที่จะต้องใช้บล็อกเชนหรือมันจำเป็นที่จะต้องใช้ smart contract หรือเปล่า เพราะหลาย ๆ เรื่องอ่ะเราก็รู้อยู่ว่า คือคนเราก็จะชอบ hype มันยิ่งปี 2017 ก็จะเห็นว่าเอาบล็อกเชนไปใส่ทุกอย่างนะครับก็ทำให้มันเกิดภาวะฟองสบู่ได้ คำถามที่ต้องถามตัวเองมาก ๆ เลยครับในฐานะนักลงทุนเนี่ยก็คือ ไอ้โปรเจกต์เนี้ย มันแก้ปัญหาอะไรอยู่ นะครับคือมันแก้ปัญหาจริง ๆ หรือเปล่า มันเป็นปัญหาที่ มีคนเขา มีจริง ๆ แล้วมีเหตุที่จะต้องไปใช้บล็อกเชนในการแก้ไขมันหรือเปล่า นะครับ ถ้ามีโอเคก็ถือว่าผ่านนะครับถ้าไม่มี แล้วจริงๆอาจจะไม่ได้ใช้บล็อกเชนอาจจะไปใช้ solution แบบอื่นดีกว่าไหม อันนี้ก็จะทำให้ นักลงทุนสามารถที่จะแยกแยะได้ว่าอะไรมันน่าลงทุนอะไรไม่น่าลงทุนนะครับผมอาจจะไม่ได้ยกตัวอย่างเคสอะไรมากในเคสนี้แต่ว่ามันก็มีหลายเคสมากๆที่มันไม่จำเป็นต้องใช้ บล็อกเชนนะครับ บล็อกเชนก็เป็นแค่เทคโนโลยีตัวหนึ่งมันไม่ใช่ว่ามัน solve ได้ทุกปัญหาอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ ทีนี้เรื่องถัดไปก็คือเรื่องของ supply อันนี้ supply ก็สำคัญ ถ้า supply มันเยอะเกินไป มันก็จะทำให้ ไอตัวมูลค่าของเหรียญเนี่ยมันอาจจะถูกมันถูกพิมพ์ออกมาเยอะเกินเนี่ยมันก็จะทำให้มูลค่ามันลดลงนะครับถ้ามันไม่มี demand มารองรับ นะครับ บางคนเนี่ยผมยังเคยเห็นคนเขาคุยกันว่าเหรียญนี้น่าลงทุนถูกมากราคาไม่ถึง$1นะครับแต่จริงๆไอ้คำนี้มันก็อันตรายนิดนึงเพราะว่า ไอ้ที่มันไม่ถึง$1มันมีหลายปัจจัยมากๆคือไม่ใช่ทุกเหรียญเนี่ยมี20ไม่ใช่ทุกโปรเจกต์อ่ะมีอยู่21ล้านเหรียญเหมือนบิทคอยน์ ใช่ไหมครับบางโปรเจกต์มีพันล้านโทเค็นบางโปรเจกต์มีหมื่นล้านโทเค็น เพราะฉะนั้นการคำนวณ market cap ของเหรียญก็สำคัญเราเอาไอ้ตัว supply มาเนี่ยมาคูณกับราคา เราถึงจะได้ไอ้ตัว market cap มันนะครับ ไอ้ตัวเนี้ยเราถึงจะเอา มาดูว่าไอ้โปรเจกต์นี้จริงๆมันถูกหรือมันแพง นะครับดูจากตรงนี้แล้วก็ดูด้วยว่าไอ้ supply ที่เรามาคูณเนี่ยเป็น supply ที่ถูก lock up อยู่ใน เขาเรียกว่า vesting หรือเปล่าคือบางโปรเจกต์เนี่ย founder เขาพิมพ์เหรียญออกมาก็จริงแต่ว่าเขายังไม่สามารถที่จะไป ขายเหรียญนั้นได้เขาอาจจะถูก lock up ไว้5ปี นะครับ ก็ต้องดูไอ้ตัว schedule ว่าไอ้ตัวเหรียญเนี่ยมันออกมาเยอะแค่ไหนละนะครับแล้วไอ้ที่มันออกมาเนี่ย มันออกมา เทียบกับไอ้ตัว demand ของการใช้โปรเจกต์ไอ้ตัวระบบเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็จะพอเห็นว่า demand supply เป็นยังไงนะครับ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของหลังจากที่มีคนใช้งานแล้วเนี่ยไอ้ตัวโปรเจกต์เนี่ยมันมี mechanism หรือ token economics design เนี่ย ยังไงให้สามารถที่จะเก็บ ไอ้ตัวค่าธรรมเนียมหรือเก็บค่า fee หรือมี income earnings power อะไรบางอย่างนะครับ คือช่วงนี้มันจะมีนักลงทุนกลุ่มหนึ่งที่เขาเรียกว่าเป็น VI ที่อยู่ในคริปโต <laughs> นะครับก็คือเป็นคนที่เข้าไปหาว่า ไอ้ cash flow ที่เกิดขึ้นบนบล็อกเชนเนี่ย มันเกิดขึ้นที่ไหนมันเกิดขึ้นยังไงแล้วไอ้โปรเจกต์เนี้ย ถ้าดู earnings มาแล้วเนี่ยเมื่อเทียบกับ market cap เนี่ยมันเป็นยังไง หลายคนอาจจะช็อกนะลองไปคำนวณดูกันได้ว่าจริงๆแล้ว price to sale price to earning PE อะไรอย่างเงี้ยของพวกเหรียญ DeFi หรือพวกเหรียญที่มันเกิด cash flow เนี่ยจริงๆมันน่าสนใจมากนะถ้าพูดถึงเมื่อเปรียบเทียบกับหุ้น นะครับ อันนี้ก็ต้องไปดูเพราะจริงๆการดู price to sales เนี่ยไอ้คำว่า sales เนี่ยมันก็มีความไม่ชัดเจนอยู่เหมือนกันว่า fee ที่คนยอมจ่ายเนี่ย มันจะมาถึงโปรเจกต์หรือเปล่า คือบางทีผมยกตัวอย่างบางโปรเจกต์เนี่ยเวลาเขาคำนวณค่า
ครับ
fee เนี่ยเขาจะคำนวณ fee ที่คนใช้จ่ายให้กับผู้ใช้งานอีกคนหนึ่ง นะแต่มันไม่ได้ถูกจ่ายให้กับโปรเจกต์มันไม่ถูกจ่ายให้ไอตัว smart contract แต่ถ้าเกิดว่ามันมี mechanism ในการส่งเงินเข้าไปใน smart contract ให้มัน pool ไอตัว fee ตัวนี้ให้มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แล้วคนที่ถือโทเค็นเนี่ยเป็นเหมือนเจ้าของอี pool นี้ร่วมกัน มันก็ทำให้ เขาเรียกว่า value เนี่ยมูลค่าของเหรียญเนี่ยมันโตตามไอตัวค่าธรรมเนียมที่มันมีการ capture ได้ นะครับความสามารถในการ capture ความสามารถในการเก็บไอมูลค่าเนี่ยมันก็จะสูงขึ้นตาม ไอตัววิธีการ mechanism พวก token design เหล่านี้นะครับบางโปรเจกต์มีคนใช้งานเยอะมาก แต่ไม่สามารถที่จะหา วิธีการเก็บรายได้ทำรายได้ได้เลย ไม่สามารถสร้าง income ได้เลยไอ้พวกนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับ แล้วบางโปรเจกต์เริ่มเก็บค่าธรรมเนียมปุ๊บมีคน fork หนีออกไปเลย ก็คือสร้างโปรเจกต์คู่แข่งขึ้นมาแล้วก็บอกว่าโอเคโปรเจกต์นี้เป็นเหมือนเขาเป๊ะๆเลยนะ แต่ว่าเราไม่เก็บค่าธรรมเนียม
อืม อืม
เพราะโค้ดมันเป็น open source ถูกไหมครับพอมันเป็น open source เนี่ย มันก็ copy paste ได้ค่อนข้างง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นต้องดูด้วยว่า competitive edge ของแต่ละโปรเจกต์มันคืออะไรทำไม โปรเจกต์ของคุณถึง fork ไม่ได้ มันมีเหตุผลอะไรบ้างที่ fork ไม่ได้ นะครับก็ต้องไปดูมันมีหลายเรื่องนะครับ บางครั้งมันจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยี เรื่องการ maintain โค้ดที่ค่อนข้างสลับซับซ้อน ต่อให้คุณ fork ได้คุณก็ไม่ใช่ว่าคุณ maintain มันได้ มีปัญหาอะไรอีกหน่อยก็คุณก็แก้ไขมันไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้เทรนด์ DeFi จะมาค่อนข้างแรงนะครับ จะสังเกตว่า DeFi project พวกนี้มันจะมีอะไรที่คล้ายๆกัน ก็คือเรื่องของ total value lock
อืม
หรือ TVL หลักคิดของ DeFi มันก็ง่ายมากเลยคือเราทำยังไงให้คนเนี่ยเอาเงินเข้ามาอยู่ตรงกลาง เข้ามาอยู่ใน smart contract แล้วให้เงินนั้นน่ะ หรือให้ capital ที่มาใส่ตรงนี้มันถูกนำไปใช้ ในแบบใดแบบหนึ่งที่ทำให้มันเกิดมูลค่าเพิ่มหรือให้มันเกิดดอกเบี้ย ให้กับคนที่เอาเงินมาฝาก ในขณะเดียวกันไอ้ดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องยั่งยืนเพราะว่าไอ้คนที่มาจ่ายดอกเบี้ยเขาจะต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่ มันเกิด cash flow เขาต้องยอมจ่ายใช่ไหมครับเขาต้องยอมจ่าย แล้วเรื่องของความเสี่ยงเหมือนกันก็จะทำยังไงให้ไอ้เงินก้อนนี้มันปลอดภัย ให้มันไม่โดนแฮ็กให้มันมี economic อะไรบางอย่างที่มันยั่งยืน นะครับ มันก็เลยเป็นหน่วยวัดเป็น indicator ตัวหนึ่งว่าถ้าโปรเจกต์ไหนเนี่ยสามารถที่จะดึงดูดไอ้ตัว TVL เนี่ยหรือ total value lock ได้เยอะ แปลว่าเขามีระบบ incentive ที่ค่อนข้างดี ในการดึงดูดเงิน ในการดึงดูดนักลงทุนที่ให้เข้ามาทำอะไรบางอย่างนะครับ พวกนี้มันก็จะเกิด metric อย่างเช่น ถ้าเราไปดู TVL เมื่อเทียบกับ market cap มันคือเท่าไหร่นะครับถ้า TVL สูงมากเลยแต่ว่า market cap ต่ำเมื่อเทียบกับอีกโปรเจกต์หนึ่งทั้งๆที่มันคล้ายๆกันก็แปลว่าอันนึงมันอาจจะ under value เมื่อเทียบกับอีกตัวหนึ่ง นะครับ เราก็จะใช้เขาเรียกว่าเป็นเหมือน comparable valuation ได้เหมือนกับว่า2บริษัทนี้มีความคล้ายคลึงกันมากๆเลยแต่ว่า อันนึงมีลูกค้ามากกว่าอีกเจ้าหนึ่งแต่ว่าราคาหุ้นเนี่ยเมื่อคำนวณออกมาแล้วมันมีมูลค่าใกล้เคียงกันก็แปลว่าอันนึงมัน under value นะครับ ก็ประมาณนี้ผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือน framework ที่ค่อนข้างดีสำหรับนักลงทุน ที่อาจจะมีประสบการณ์ในการลงทุนหุ้นมาแล้วนะครับ ถ้าลงทุนหุ้นมาแล้วหรือลงทุน ในโลกดั้งเดิมเนี่ย จะสามารถเอาแนวคิดพวกนี้มาประยุกต์ใช้ในโลก DeFi ได้นะครับก็มันก็จะมีtools ออนไลน์ค่อนข้างเยอะนะครับเครื่องมือในการที่เราเข้าไปดูได้ว่าโปรเจกต์แต่ละโปรเจกต์เนี่ยมีอะไรอันไหน valuation เป็นยังไงยังไงนะครับ แล้วข้อดีอีกอันหนึ่งของเรื่อง blockchain เนี่ยคือข้อมูลพวกนี้มันเข้าถึงกันค่อนข้างเร็ว บางโปรเจกต์เนี่ย แค่แป๊บเดียวมี TVL เพิ่มขึ้นมีคนเอาเงินมาใส่มีผู้ใช้งานมากขึ้นเนี่ยภายในเวลาแป๊บเดียวราคามันก็จะวิ่งมา adjust ต่อ adoption ตรงนี้ละนะครับก็ทำให้ตลาดมันปรับตัวค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงด้วยครับ
ครับพี่อายครับผมมีคำถามอยากสอบถามพี่นิดนึงครับถ้าเกิดว่าเราดูใน Coin Market Cap เนี่ย10อันดับแรกเนี่ยมันก็จะมีตัวอย่างเช่น Dogecoin Ripple แล้วก็ Cardano 3ตัวนี้เนี่ยคือผมมองว่ามันปั่นค่อนข้างง่ายนิดนึงนะครับเมื่อเทียบกับตัวอื่นเนี่ย คราวนี้เนี่ย ส่วนหนึ่งที่มันปั่นค่อนข้างง่ายเนี่ยเป็นเพราะว่าตลาดของคริปโตเคอเรนซีมันยังเล็กอยู่หรือว่าเพราะว่า3ตัวเนี้ยมันก็ปั่นง่ายของมันเองนะครับพี่
คือพูดถึงว่ามันปั่นง่าย จริงๆถามว่าการที่ราคาเหรียญมันจะวิ่งขึ้นเนี่ยมันก็เกิดจากคนที่มันแห่เข้ามาซื้ออย่าง Dogecoin ตอนที่ Elon Musk ออกมาทวีตเนี่ยมันก็ราคาก็พุ่งกัน แรงมากนะครับ ไอเรื่องของ Dogecoin ที่มันขึ้นเนี่ยถ้าผมจะ categorize มันคือเป็นเรื่องของ community และเป็นเรื่องของ narrative ที่ดี นะครับมันคือเป็นโจ๊ก เป็นมีม ในภาษาอินเทอร์เน็ตเขาเรียกว่ามีมแต่จริงๆมีมเนี่ยคนอาจจะให้ค่ามันน้อยกว่าที่มัน deserve นะจริงๆผมส่วนตัวผมคิดว่ามีมเป็นเรื่องที่สำคัญมากในการลงทุนเพราะว่า มันเป็นการที่จะไกด์หรือว่าเป็นการนำความคิดของคน หมู่มากให้คิดไปในทางเดียวกันถ้าเกิดทุกคนคิดว่ามันมีมูลค่ามันก็จะมีมูลค่าใช่ไหมครับมีมมันเป็นตัวช่วยทำให้เป็นตัวเร่ง speed ให้มันไปทางนั้นให้เร็วขึ้น แต่ถามว่า value จริงๆถามว่ามันเอาไปใช้อะไรได้บ้างนอกจากการที่มันเป็นแค่เหรียญที่เป็นโจ๊กเนี่ย มันก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยส่วนตัวก็เลยคิดว่าในมุมมองนักลงทุนที่ค่อนข้าง fundamental หรือว่า VI นิดนึงเนี่ยส่วนตัวผมก็จะไม่ได้เข้ามาจับเหรียญพวกนี้นะครับต่อให้มันปั่นเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันจะ